พื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาพบกับเกม
โกนหัว
Survival ที่เซิร์ฟโลวันต่อใน part ที่
อยู่บนแกน y
10เอ้ย 9ป่ะ
ที่ตำแหน่ง
เออกับ part ที่ 9 นะครับ มาเริ่มกันเลย part จะไม่มีแก้มนะครับ เขาปวดขี้เกินไป
ที่ตำแหน่ง
จะตายแล้วตายแล้วตาย
เขาเลยโดน เขาปวดขี้เกิน เขาทนไม่ไหวเขาเลยกำลังขี้อยู่อุ๊ยเจา
อันนี้ QA
พอดีเขาก็เลยกำลังปวดขี้อย่างหนักนะ
เงี้ย
จุด B
เนี่ยเห็นป่ะได้
แหละ
อยู่บนแกน x
เงียบๆก่อนไอ้แก้ม
ตำแหน่งบวก
ตอนนี้
นี้
ยายสอนอยู่ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนแบบเสียงแกะ
B ก็ QB
ติงตองบองบองนะครับก็เสียงของอีแก้มนั่นเองนะครับ นี่คือ
ถามว่าจะต้อง
อีแก้มนะครับ
ใช้
ตายเสียงแกะ
ในการย้ายประจุ
เสียงอีแก้มนั่นเองนะ
QS บวก 2ไมโครคูล
ไม่ใช่
คนอื่นก็คุณผู้ชมก็อย่าว่าอะไรมันเลยครับมันเป็น
จากระยะห่าง
เสียง
ไปยัง
บ้า
น้องที่
จุดศูนย์สูตร
มันเป็นบ้านะครับ
พี่ป้องจ้าไง
จาก infinity ไป
ไอ้มั่วไอ้มั่วไอ้มั่วเสียงพี่ไม่เป็นอย่างนั้น
เสียงน้อง
เพราะฉะนั้นเราก็ไปหาว่าจุดกำเนิด
อย่า
ป้องซ่า
มี ศักย์ไฟฟ้ามีพลังงานศักย์ไฟฟ้า
อย่า มาเรียกน้อง
ก่อน
อย่ามาเรียกน้องพ่อ
ตรงนี้มันมีสูตรคือ
อย่า
V
มาแกล้งอย่าไม่รู้สิ
ตายไปเลย
จุดกำเนิด
ไม่ตายหรอกคนมันเก่ง
ลบ V infinity ซึ่งอันนี้
เสียงน้องป้องซ่านะครับ
ไม่ต้อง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 นี่ชุดเกราะเก่งกว่าอีก
เพราะฉะนั้นเราไปหา V ตัวนี้ V ตัว
ไอ้คนกากชุดเกราะก็ไม่มี
โดยเอาตัวนี้ไปแทน
เราเก็บไม้ให้มา
เพราะฉะนั้นศักย์ไฟฟ้าที่จุดกำเนิดมันก็เท่ากับ
ไม่ เฮ้ยผิดกล่อง
K
ปอป้อปอป้อปอป้อ
ตรงนี้ออกนะคะ K Q
กากระดีดูกากกาก
Q เนี่ยอยู่ตรงนี้ส่งมาก็จะเป็น
ลงน้ำสิแน่จริง
ฮะ
ลบ4 ไมโคร
น้ำนานๆด้วยจะเหลือฟองแค่2 ฟองแล้วค่อยออกได้
KQ ส่วน R R ตรงนี้ก็คือ2ตรงนี้
ได้ อ่ะ
แล้วก็ บวก ตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก15 ไมโคร ลบหามด้วยระยะห่างตรงนี้ก็คือ
ออกฟองแล้วออกได้ตึ๊บออกมาแล้ว
เห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นตัว ศักย์ไฟฟ้าที่จุดนี้ เพราะฉะนั้น
กล่องอยู่นะโอเคกล่องอยู่ตรงนี้
เราก็จะไปหางานในการย้ายประจุเราก็จะเอาประจุที่ย้ายก็คือ
ใส่เข้าไปทำไมตะบองเพชรไม่โต
2 ไมโคร
เลยอ่ะ อุ๊ยอย่าบอกนะ นี่ตะบองเพชรทำไมไม่โตเลยวะ
แล้วก็คูณด้วย V 0ก็คืออันนี้
เอ๊ะทำไม เมื่อกี้เห็นน้ำตก
นะก็คูณด้วย
นะครับคุณผู้ชม
5 ไมโครส่วน
ลืมดูไปเลยว่าผมอัดคลิปอยู่
R R ตัวนี้ก็
พอดีว่าเฟี้ยวเกินไปหน่อย
ไปเจอไข่ด้วย
ยายแก้ว
อันนี้เป็น5เพราะฉะนั้นก็คืออันนี้
นะก็ขอกราบขออภัยจริงๆนะ เนี่ยไอเสียงแบบนี้แม่งเนี่ยเสียงเอเลี่ยนนะครับเอเลี่ยนเอเลี่ยนเนี่ยต้องตบหน้ามันให้มันหยุด นี่ตบงี้มันถึงจะหยุดนะ ตบแบบเมื่อกี้ถึงจะหยุดนะครับแต่มันก็ไม่ได้ทีมันยังมาดีดหัวอีกนะ
คูณ
ไอเกมบ้า โอ้ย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 ปวดขี้แล้วเนี่ย
สวัสดีครับกลับมาพบกับ channel บ้าบ้าบอๆนะครับ
โอ้อย่าลืมไปช่วย sub แฮกเกอร์
Subscribe
กด sub ก็ได้ เออ เรียกก็ได้ เรียกไงก็ได้ แอบนอนที่คนอื่น
เรียกไม่เป็นนะสิเรียกไม่เป็นนะสิ
แอบนอนที่คนอื่นก่อนดีกว่า
ฮะ
แอบนอนที่คนอื่นก่อน
ตื่นแล้ว
ยังอย่ามาเนียนไอ้แก้ม อย่ามากด อย่ามาเนียนอื้ออื้อนะ อย่ามาเนียนอื้ออื้อรีบวิ่งไปก่อนเลย ตอนนี้ต้องรีบวิ่งไปที่ฟาร์มไก่
มันไม่เก็บไอเนี่ยซีดอ่ะ
ขี้เกียจเก็บนี่มีฟาร์มแล้วไม่ต้องหา seed หรอก ต้องหาแต่ปี๊ด
ปีด
เอาไว้ยีด มาพร้อมกันแล้วครับ part นี้เราจะมาปาไข่สองใบนี้ ตูมตูมดูไก่ยังไม่ออกอยู่ดีนะ ไก่เจ็บเปล่าๆ เฮ้ย หายไปเลยหนึ่งตัว
ผสมพันธุ์ให้ดูหน่อย
ฮะผสมพันธุ์เหรอ
ผสมพันธุ์
ไม่เอาจะจบ part อะมีปัญหาไหม part นี้เดี๋ยวจะกระโดดตายให้ดูมา part นี้เดี๋ยวกระโดดตาย
โมสิ
part นี้มาเดี๋ยวกระโดดตายหนึ่งสอง
วัน วันมันนับเอง
อย่าเพิ่ง
one
อันนี้ขอกระโดดตายให้ดูนะครับวันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
two three.
สวัสดีครับพุทโจ